จำเด้อลงไปอยู่
คอนเทนต์ที่สอง บ่ฮู้ว่าสิไปไส เข้าในป่าในดงเลยพี่น้อง <laughs> ไปพ้อกันอยู่ละหม่องใดบ่
บ่มีจุดหมาย
สถานใต้
ติดตามมาเรื่อยๆเด้อ <laughs> มันเป็น บ้านเก่า ในดงในป่าเมืองโบราณว่าซั่นว่าจักอยู่ไสบ่
อ้าว
พ้อกันเด้อพี่น้อง นี่ละ
ยาน
ใกล้ๆนี่ละ
บ้านไหนจะอ้วน
เป็นดีแม่น
เออ คือ
ยานแบบยังให้
หมุนป่าหมุนดงไปในป่ามัน
มีเสาไฟฟ้าอยู่
จำแล้วแม่น
<laughs>
มีเสาไฟฟ้าอยู่ประหยัด
มันเขียน
ในดงในป่า
เขียนป้ายอยู่ว่าทางไปสักการะอหย่างบ่ข้างหลัง
ดงในป่า
ยังนี่
นอสลอ ไอ้นี่ละ <laughs> ไกลเติบอยู่เด้
ป้ายอหย่าง เป็นแก้ว
เอ๊ะติดเกี่ยว
น่าจะเห็นดอกเพราะเขาต้องไปใกล้อยู่
ก็ต่อไฟฟ้ามาได้อยู่ตอน <laughs> เออ
ไฟฟ้าไม่ได้ประหยัดวัด
ยามใดสิได้ลาดยาง <laughs> เออ
ใกล้ไว้แม่น
ไปแล้ว รถเขา
ก็นานละว่า
ข้างหน้านี่
ดงก็คักตอนนี้
ไฟฟ้าก็จะบอกเสาไฟ
ก็เขาเขาจำไว้แล้ว
เสา
อืม ดงอีหลีอีหลอ
โอ้มีเสาโทรศัพท์โดยเฉพาะเลยเลย
เสาไฟฟ้าแล้ว
เต็มไอ้เนี้ยอะ ร้านน้องตรง
อ่า ติดตามมาเรื่อยๆห้ามถอยเด้อ อันถอยบ่เห็นเด้ <laughs> เออ
ตามมาตามมา ถอยบ่ได้ครับ
เอ๊ะวันนี้วันนี้แล้ว
เออนี่ล่ะพี่น้องบ้านยังบุญ นี่ล่ะเมืองเก่าเมืองโบราณ
นี่ก็ทางเขาวงนี้อยู่บ่
<laughs> ทางเขาก็หูเลยเมืองโบราณเฮา โอ้รถเพิ่นให้ไปจอดที่ทาง
โอ้
เออ เออ จอดโฮมอยู่บ่
เขาคงได้รถก็ได้
เออ หาฮอดแล้วไปเบิ่งนำกันบัดนี้ นี่เฮามาเป็นรอบที่สองเนาะ มาสุดก่อนมากับ มากับเสียโอเล่ โอ้มาสุดก่อน รถก็มาจอดอยู่มุม แต่ว่าหมองนี่ บ่ทันเฮ็ดอันนี้อยู่ ตะกี้มันสิเอาฟางมามัดตรงนี้เนาะ คนย่างไปย่างมา อันนี้ก็เป็นสิบห้าสถานที่ควรบูชาและน่าสนใจภายในวัดป่าดงหนองตาลพี่น้อง รอบที่สองที่เฮามาเนาะ อืม หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า กรุณาถอดรองเท้า โอ้ งามแต่ว่า มาสุดก่อนบ่ได้ขึ้นมานี่ <laughs> มารอบนี้ได้เข้ามาตรงนี้เนาะ อืม โอ้ของใหญ่ <laughs> ของใหญ่ อืม คนก็มาหลาย พอสมควรอยู่เนาะ เพราะว่า ส่วนมากก็จะสิมาแต่ช่วงแต่เช้าๆ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ ห้องถิ่นศรีเวียงตาล สวต วัดป่าดงหนองตาล โขงโบราณ โขงของโบราณ พระมันไปทางใดหนอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆไปทาง อืม อืม มามันญาติโยมก็ วินวันวินวันอยู่เนาะก็จะ แจกขายไทยมา อืม อันนี้เป็นเกียงบวงสรวงกัน ปู่พญานาค พ่อปู่เกศแก้วแม่ย่าละอองดาว เกศแก้ว ย่าแม่ย่าอองดาวปู่เกศแก้วย่าแม่ย่าอองดาว มาเมื่อนั้นฮ้อนฮ้อน <laughs> เหยียบก็บ่ได้อันนี้มั้ย ฮ้อนหลายมื้อมา โอ้น้ำขึ้นเต็มแล้วบ่ น้ำขึ้นเต็ม หน้าฝน หน้าฝนน้ำจะขึ้นเต็มนะ เพราะว่า ไอ้ตรงจุดตรงนี้ก็เป็น เอ่อหลุมหลบภัย มันจะเป็นหลุมหลบภัย ต่างที่ทราบประวัติศาสตร์ จะเป็นหลุมหลบภัยของ ชาวเมืองในช่วงเกิดสงคราม สงครามชิงเมือง ที่เพิ่น ทำลาย ปราสาทพระธาตุ ในยุคนั้นจะมีพระธาตุอยู่นี่มันสร้างพระธาตุไว้ตรงนี้ แต่ว่าก็ถูกทำลายลงพังทะ สลายลงตรงนี้พวก ชาวบ้านชาวเมืองก็มีเป็นหลุมหลบภัย ในตรงนี้เป็นบ้านเมืองเก่าโบราณพี่น้อง เออปู่ย่าเอ้ย ให้ลูกหลานมีโชคมีบุญเด้อ ได้ มีลาภโชคมีลาภได้ทำบุญ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ จะได้กลับมาทำบุญอีกในอีกช่วงหนึ่งหลังจากวันที่สิบหกไปเนาะ ให้ลูกหลานได้มีโชคมีลาภเด้อปู่ย่าเอ้ย ครูบาอาจารย์ยังบ่ทันได้เข้าไปพิพิธภัณฑ์เพิ่นยังบ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวสิพาเพิ่นเข้าไปพิพิธภัณฑ์เนาะ ทำบุญบ่
ทำบุญลง
โอ้ทำบุญทำบุญ อ่าอ่าทำบุญ เดี๋ยวดูสิ
ก่อนกลับชวนทำบุญลงศพช่วยเหลือศพไร้ญาติด้วยกัน
ทำบุญลงศพก่อนครับ
อ่า เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
คุณพี่มาจากไหนคะ เชียงรายเนาะวันนี้คุณพี่ร่วมบุญเท่าไหร่ดีคะ หนึ่งร้อย ได้ค่ะคุณพี่ใจดีมาร้อยหนึ่งชวนเป็นเจ้าภาพผ้าขาวสักหนึ่งผืนได้ไหม ผ้าขาวผืนหนึ่งถ้าร่วมเป็นเจ้าภาพอยู่ที่ผืนละสามร้อยรอน้ำหนูไว้อยู่หน้าเลย ได้ เดี๋ยวหนูขอชื่อไว้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวหนูอันนี้หนูส่งให้กับให้เองแต่ว่าชื่อได้ที่ธนาคารเนาะ
สาธุสาธุ ทำบุญทำบุญ
ชื่อด้านนี้ได้เลย
ขอบคุณมากครับ
สาธุบุญด้วยนะคะ
สาธุบุญด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
มัดมี มัดมี ได้เขาเขาพิพิธภัณฑ์ก่อน พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ เบิ่งแล้วบ่ เอ๊ พิพิธภัณฑ์ เออ เป็นพิพิธภัณฑ์ โบราณโบราณ เออสถานที่ก็กว้างขวาง เป็นเดินเลยแหละพี่น้องเป็นเดิน นี่ห้องน้ำห้องท่ามันกำลังสร้างอยู่ โอ้นี่มุมหมุนห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นโล่งจอดรถเพิ่น โล่งจอดรถเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปหลาย มาสุดก่อนก็ยังบ่ทันเปลี่ยนแปลงเท่าใด มาสุดนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ยังร้านกาแฟบ่ <laughs> เออ กาแฟดิ
พวกหยัง
เอาชามะนาว
เอา
ชามะนงชามะนาว โอ้เคยนั่งสูงเลย
จอดร ตานตายได้หันตาน
โอ้ย แอร์ธรรมชาติ
พุดมันยืนอยู่มันบ่ตายหรอก
แอร์ธรรมชาติ
จู่ปลามากเปิดไฟย่ำแรง
ไปไปไปสู่ป่าสองตา
วัดดงหนองตาล
เอาเป็นคนละท่านี่ไง
มาเลย
วัดศรีเวียงตาล วัดป่าศรีเวียงตาล คนก็วุ่นวันวุ่นวันเนาะอืม อืม
ว่าว่าว่าข่อยว่าแบบนั้นล่ะ
วัดไหนวัดวิญญาณ
อืม
วัดศรีโพธิญาณ
ของเก่าของโบราณ ส่งปั้นหลอด <laughs> ส่งปั้นหลอด เออ อันนี้เป็นอัก <laughs> อักปั้นเป็นเส้นมาเพิ่นจะมาใส่ตัวนี้ อันนี้กง กงปั้นหลอด เอาไปตีจิ้ม จิ้มตำหู <laughs> โอ้ ยังหลงเรืออยู่ ตะกี้ เคยได้ใส่ได้เสียยอมข้าม <laughs> เสียได้ยอมข้าม เสียก็ใส่ไปโรงเรียนเนาะ <laughs> เสียยอมข้าม หยิบมือหยิบหน่วยเข็มฝีมือแม่
สาวไปทั่วไปที่
ชานม
งามเลยสวัสดีสวัสดี แก้วแก้วเนาะ
ได้เวลากลับแล้วบัดพี่น้อง ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว ถ้าเอาเงินทอน <laughs> ต้องหัน เวลาเดินทางกลับแล้ว โอ้บ้าน เจ้าสางน้ำไห้น้ำหน้า กำลังสางหมองผักหมองเศร้าเต็มอยู่ ผู้ใดมีที่มีนั่นบอกแถวนี่เนาะ ขายสิ่งขายของเปิด เฮ็ดเป็นบ้านท่องเที่ยวหมองพักหมองนั่น เก่าท่านี่แถวนี้ โอ้ย คิวเนาะน้ำมันนะ <laughs> ฮะเดินทางกลับแล้วพี่น้อง